สวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 20 กรกฎาคมครับอย่าลืมบริการ Signal นะครับนักลงทุนครับสกุลเงินทองคำดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันครับค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ39 บาทเท่านั้นเรามีการไลฟ์สดเนี่ย3รอบต่อ1วันเลยนะครับร่วมฉลอง 10 ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ครับใครสนใจก็เรียนเชิญที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ Things Market โดยตรงได้เลยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดครับผม กลับเข้ามาสู่ในช่วงของการสรุปข่าวภาคค่ำนะครับนักลงทุนครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะ risk on นะครับโดยในส่วนของตัวสกุลเงิน CHF US Dollar JPY ยังคงอ่อนอยู่ที่ท้ายของตารางครับตัวอ่อนสุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นในส่วนของตัว US Dollar นะครับผลักดันให้กับราคาทองคำขึ้นไปทำ new high ใหม่ครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับยังอยู่ในช่วงของการเฝ้ารอข่าวในค่ำคืนนี้ว่าผลสรุปการเจรจาระหว่างสุดยอดผู้นำเนี่ยจะออกมาเป็นในลักษณะไหนครับแต่ข่าวคาดการเบื้องต้นนะครับมาแล้วนะครับนักลงทุนคาดว่าน่าจะได้รับข้อตกลงกันในการประชุมในครั้งนี้ครับผมทางด้านของตัวนิวซีแลนด์นะครับก็ยังได้รับแรงหนุนตลอดทั้งวันเกี่ยวกับความเชื่อมั่นว่าทางภาครัฐจะเข้ามาช่วยเหลือเศรษฐกิจครับสกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับตัวข่าวใหม่ๆยังไม่ได้มีการรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนคือถ้าเอาแบบล่าสุดเลยเนี่ยก็จะมาจากทางนายกบอริส จอห์นสันครับที่เขาได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเรายังไม่ถึงจุดนะครับในเรื่องของตัววัคซีนตัวนี้จริงๆไม่ควรจะเป็นข่าวดีเท่าไหร่นะครับนักลงทุนครับแต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีตามที่กระผมได้รายงานไปเนี่ยมันมีข่าวดีเกี่ยวกับที่ว่าทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาได้มีการทำสัญญากับบริษัทที่ผลิตวัคซีนต่างๆนะครับในทั่วมุมโลกเลยตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับสกุลเงินปอนด์เหมือนกันครับผม นักลงทุนครับในค่ำคืนนี้เรายังเหลืออีก2อีเวนต์สำคัญที่ยังต้องจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมของสุดยอดผู้นำซึ่งตามสำนักข่าวมีการระบุมาเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นในช่วงเวลา 19:30 น.ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ 19 นาทีนี้ครับอีกข่าวหนึ่งก็จะเป็นข่าวของทางสหรัฐอเมริกาแล้วครับนักลงทุนที่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณสตีเวน มนูชินนะครับ จะมีการหารือกันเกี่ยวกับในเรื่องของตัวแผนการกระตุ้นตัวใหม่ครับผมที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อตลาดได้นะครับยังไงตัวนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับตลาดหุ้น Wall Street นะครับ 20:30 น.จะเปิดตัวเข้าสู่แดนผสมกันทั้งกระดานนะครับนักลงทุนครับวันนี้ราคาน้ำมันยังมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าได้รับแรงลบจากในส่วนของความวิตกกังวล ที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ครับที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อตัวนี้เป็นการรายงานจากทางรอยเตอร์นะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวภาคค่ำทั้งหมดครับนักลงทุนครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับนักลงทุนครับกับผมก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดมองหาในส่วนของคอร์สเรียน Fundamental แบบตลอดชีพนะครับตัวนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับมาคุยกับผมที่ไลน์ด้านล่างก่อนนะครับขอบคุณครับ